สวัสดีครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญกิ่งไผ่หลวงพ่อเกษมเขมโก ปี 2518 โดยลักษณะเหรียญด้านหน้าจะมีการแกะบล็อกได้สวยงามและคมชัด มีเสน่ห์มากๆครับ เหรียญนี้ หากสวยถูกใจพิมพ์สวยให้ทีนะครับ ต่อมาโดยลักษณะพื้นเหรียญจะเป็นรูปแบบแอ่งกระทะ จะไม่ได้เรียบตรงเหมือนเหรียญทั่วๆไป พี่ๆลองสังเกตดูนะครับ ลักษณะดวงตาของหลวงพ่อจะไม่มีเม็ดตา พี่ๆลองสังเกตดูนะครับ บริเวณดวงตาจะมีความเรียบตึงและไม่มีเม็ดตาในดวงตานะครับ ลองสังเกตดูครับ จุดบริเวณนี้นะครับ พี่ๆจะเห็นเส้นขนแมวอยู่ตามร่องของจีวร ตามลูกศรด้านล่างเลยครับ หากใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นให้หน่อยนะครับ ต่อมาจุดนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นจุดที่สังเกต จะเห็นเนื้อเกินนะครับ อยู่บริเวณตรงจุดนี้นะ ตามที่วงกลมขึ้นด้านบนเลยครับ ต่อมาเรามาดูด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้กันนะครับ โดยลักษณะพื้นเหรียญจะมีความเรียบตึงสวยงามครับ โดยลักษณะตัวหนังสือจะมีความคมชัดและสวยงาม หากเราสังเกตตรงคำว่าพ่อ ตัวไม้เอกจะไม่ชิดขอบเหรียญ โดยลักษณะขอบตัดเหรียญจะเป็นแบบตัดฉีก และบริเวณ 3 นาฬิกาจะมีเม็ดติ่งคมๆตามรูปครับ หากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ